หยอดขนมนี่ต้องลุ้นทุกวันเหมือนกันนะเนี่ย ใครบอกว่าทำขนมแล้วไม่ต้องลุ้น วันวันหนึ่งต้องลุ้น ว่าแต่ละพิมพ์จะติดหรือเปล่า เช็ดน้ำมันดีไหม ขนมออกมาสวยไหม ด่างไหม ต้องลุ้น ทุกวันนะครับ ทำขนม ตกปลา ทำปลาหลุดก็แค่เสียดาย ขนมทำไมจบเลย ทิ้งอย่างเดียว เสียของเสียเวลา นี่แหละครับ การลุ้นในการทำขนมของแต่ละวัน นี่ออกมาแล้ว สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นุ่ม นี่แหละครับ ลุ้นให้เป็นแบบนี้ทุกพิมพ์ เนี่ยทุกหยอด ช้าไม่ได้เลย พิมพ์สักหน่อย อุ๊ย นี่ไง เกือบไหม้ไปแล้ว สวย สวยไปแล้ว2พิมพ์นะครับ สวยงาม อุ๊ย เช็ดหน่อย ที่3ยังไม่สุก เดี๋ยวพิมพ์2ก่อน ระหว่างที่หยอดพิมพ์ หยอดนี่ใจก็กังวลว่าข้างในว่ากลัวจะไหม้เหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละครับความยากของการทำขนม ทีละหลายพิมพ์ นี่ไง เกือบไม่ทันเลยดู พอใช้ได้อยู่ เข้มไปนิดนึงนะ นี่ ยังสวยงามตามท้องเรื่อง เอาละครับ หยอดต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวก็เอามาพักให้หายร้อนสักหน่อย แล้วค่อยหยอด นี่ฮะ พักไว้สักหน่อยก่อนเลย ร้อนไปไหม ได้อยู่ แป้งแต่ละโละก็ออกมาไม่เหมือนกันครับ บางโละตักหยอดเต็มหลุม ก็ ฟูออกมาไม่เต็ม นี่ ดูครับ สุกแล้วครับพิมพ์ใหญ่ที่เราหยอดครั้งแรกเมื่อกี้ นี่ฮะ สวยงาม ชุดนี้ขนมสวยครับแป้งชุดนี้ดูจากเนื้อแป้งเนื้อขนมแล้ว สวย สวยมากๆ เวลาหยอดขนมออกมาสวยเรามีความสุขนะครับเวลาทำขนม หยอดต่อเลย ที่เลอะขอบๆต้องเอาออกให้หมดนะครับ หยอดต่อไม่ทันแล้ว เสร็จ สวยงาม ต้องยอมครับเวลา ข้างในสุกก็ต้องยอมให้ เอาพิมพ์ไปแช่ความร้อนก่อน ไม่งั้นขนมเสีย เสียเวลาดีกว่าเสียขนมนะ นี่ฮะ สวยงาม ขาวไปนิดนึงข้างหน้าก็โอเคอยู่ครับ รับเป็นหยอดพิมพ์หนึ่งก่อนเลยนะครับ เหตุผลที่พิมพ์หนึ่งเมื่อกี้นะครับที่ว่า หน้าขาวข้างล่างสุกพอดีเพราะว่า พิมพ์มันร้อนเกินไปนะครับ ถ้าไม่รีบเอาออก ด้านล่างก็จะไหม้นะครับ ถ้าไม่ไหม้ก็จะค้ำเกินไปเนื้อขนมไม่สวย นะครั้งนี้เอาพิมพ์แรกก่อน พิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับแป้งชุดนี้ เนียนสวย กำลังดี ไม่ต้องหยอดเต็มหลุมมากครับ ขนมก็จะฟูออกมาสวยดูเสมอกัน ตักง่ายหยอดง่าย พิมพ์ที่3นะครับ พิมพ์ที่3ก็จะหูสองข้างพิมพ์แรกจะหูข้างเดียวนะครับ ไม่ได้ว่ามาซ้ำอันเดิมนะฮะ หักข้างหนึ่งพิมพ์แรก เนี่ยสังเกตการหยอด จะหยอด ไม่เต็มถ้าเต็มที่นะครับ ขนมจะออกมาสวยไม่ติดกันนะครับ เพราะเนื้อแป้งดีรสนี้ รอสักครู่ครับ โอเคครับ มาแล้วพิมพ์แรก สวยงาม มีการติดกันนิดนึง เนื้อแบบนี้นะสวย พิมพ์สองเลย นี่แหละครับ ลุ้นทุกวันจริงๆลุ้นทุกโละ ลุ้นทุกหยอดลุ้นทุกเปิดเตา นี่นะฮะ เพลินกระจบเลย สวยขนมชิ้นนี้สวยจริงๆ พิมพ์สามยังไม่สุกนะครับเช็ดพิมพ์เลย โอเค ครั้งละ3พิมพ์3พิมพ์นะครับถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็จะบนเรื่อย ไม่ได้หยุด ก็โอเคครับ ขนมสวยๆเช้าๆบนแสงแดด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากจะคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์มาพูดกันได้นะครับ สวัสดีครับ